สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำสูตรชงแบบอร่อยอร่อยเลยนะครับ นั่นก็คือ ลาเต้นมชมพู ขนาดแก้ว22 ออนซ์นะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ มีนมสด มีน้ำแดงเฮลซ์บลูบอย มีกาแฟเอสเปรสโซ่แล้วก็น้ำแข็งนะครับ คราวนี้มาเริ่มชงกันเลยนะครับ นมสด 150 ml น้ำแดงเฮลซ์บลูบอย 45 ml นะครับ คนให้เข้ากันนะครับ สีแดงเจอสีขาวออกเป็นสีชมพูเลยนะครับ คราวนี้น้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งขนาดแค่22 ออนซ์นะครับ เทนมชมพูลงไปก่อนนะครับ คราวนี้ก็กาแฟเอสเปรสโซ่นะครับ 60 ml เราจะ top หน้าด้วยนมสดนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ น่าทานนะครับ โอ้ชงง่ายเหลือเกินนะครับ ชงง่ายๆตามสไตล์สถานีรีวิวนะครับ ราคาขายแก้วนี้อยู่ที่ราคา 30-35 บาทนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ